ชื่อช่องอะไรนายสมฉุยอ่ะนายสมฉุยทีวีอ่ะ
นายสมฉุยดิ สมฉุยมาแล้วไงสมฉุยมาแล้วอ่ะ
ไอ้ทีนี้ชื่อช่องพี่ชื่อช่องอะไร
เชี่ยจุกมึงแม่งไม่น่ามีชีวิตอยู่เลยว่ะกูว่าเอาให้ลุงไล่มึงออกดีกว่า ขนาดชื่อช่องพี่มึงยังไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วผมเรียกอะไร
เอาจริง
ผมไม่รู้เอ้าก็พี่บอกว่าพี่ตั้งพี่ชื่อไม่ตั้งกัมทีวีแล้วไง
ๆอ๋อเอาเหรอเอาเหรอกู
เออ
อ๋อกูตอนนั้นกูคุยกับมึงแบบนั้นเหรอโทษทีตอนนั้นกูน่าจะหลอกมึงแหละ
ใช่ก็พี่บอกว่าผมไม่ตั้งกัมทีวี แล้วพี่ตั้งว่าอะไรตอนนี้
ก็ชื่อเดิมมาแหละ
นายสมฉุยทีวีเหรอ
ช่องเก่าแหละช่องเก่าสมฉุยทีวีใช่ใช่ใช่
นายสมฉุยทีวี นายสมฉุยทีวีเหรอ
ไอ้จุกแล้วสูแล้วมึงจะย้ายไปอยู่กับพี่โนปะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหม็นอะไรวะ
พี่สวัสดีครับพี่โน
โอ้โหพี่โนยังเหม็นนะไอ้จุกเหี้ย
กลิ่นแม่งมานี่เลยสัตว์
กลิ่นอึ๊บเลยอ่ะ
เออ
ก็พี่ตื่นมาพี่ก็ไม่อาบน้ำแล้ว
ตื่นเหี้ยกูไปฉีดวัคซีนมา
ฉีดแล้วเหรอ
เออเข็มสอง
อะไรพี่ฉีดอะไรเข็มแล้วเหรอ
ไฟเซอร์
โอ้โหไม่ได้ฉีดยาเข็มจริงๆ
สองเข็มแล้ว
ทุกวันนี้ชีวิตแม่งอยู่กับความเสี่ยง
ผมฉีดไฟเยอร์อะไฟเยอร์ไฟเยอร์ไฟเยอร์อะ
ไฟเออไฟเออ
เออไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ได้ฉีดยาละ
test กี่โมงเนี่ยพี่บอกว่าพี่จะ test ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม พี่ตอบ
ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
test ครึ่งชั่วโมง
ไม่ตอนแรกมันเสียงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
test ครึ่ง stream ครึ่งชั่วโมงรั่วเลยอะ
<laughs> ก็เออลืมบอกเขาไปเลยไงก็เออว่ะคอนเซปต์เรา stream วันละครึ่งชั่วโมงพอคุณจะได้เจอเราแค่ครึ่งชั่วโมงต่อวัน
stream ครึ่งชั่วโมงว่ะ
เป็นไง เชี่ย เอาตังค์ที่ไหนแดกล่ะเชี่ยวันนึง stream ครึ่งชั่วโมงเนี่ยฮะ
พี่บอกผมว่า stream ไปแล้วครึ่งชั่วโมง
เอออยากอยู่เหมือนกัน stream วันละครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อะไรอะนั่งเก็บมินิวัตตาแตกอะท้ายเดือนอะเอ้ยนั่งเก็บชั่วโมงอะ
เอาก็กะแบบว่า เปิดครึ่งชั่วโมงคนดูล้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ลงเลย ได้ปะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ stream ครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
เออ
มาดูร้านหนึ่งอะ stream ไปแล้วครึ่งชั่วโมงพอ
อย่าลืม ทุกคนอย่าลืมนะครับไปชวนพ่อแม่พี่น้องใครมีโทรศัพท์อะไรเงี้ย
stream ไปแล้ว10 ชั่วโมงคนดูประมาณ 300-400 stream ครึ่งชั่วโมงคนดูล้านหนึ่งผมก็ทำอยู่ทุกวันนั่นแหละทำทุกอย่าง
เดี๋ยวผมแบบเปิด stream ปุ๊บขึ้นร้านปั๊บครึ่งชั่วโมงลง
ไม่สงสัยอย่างหนึ่งอะ ไอ้กัมทีวีอะเข้าใจแต่ทำไมต้องมีเอ็กด้วยวะ
โอเคปะ โอเคนะโอเคนะ
จะได้เท่
ไม่ตอนแรกมันตั้งไม่ได้ไงพี่มันตั้งไม่ได้เราก็เลยเราคิดได้อย่างเดียวจะเป็น A B C หรือว่า X Y Z นึกไงพี่นึกออกไหม
เออเออเออ
มันคงจะเป็นประมาณนั้นแล้วผมก็เลยเอ๊
ก็ กัมทีวี QZ
ตอนแรกอะผมจะ
QC อย่างเงี้ย
เอาเหมือนลุง จะเป็นรีเบิร์ใช่ป่ะมันต้องมี Z ห้อยไงแต่เฮ้ย Z ลุงใช้ไปแล้วว่ะขอเป็น X ละกันถ้าเป็น Y มันก็ยังแบบดูแบบไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยผมก็เลยขอเป็น
ภาษาไทยพี่ไม่ใช้ภาษาไทยอะภาษาไทยใช้ได้ปะ
X ละกัน ก็มันไม่ได้ก็มันไม่ได้
ได้เหรอ
เออกูจำได้เลยตอนนั้นอะที่กูตั้งชื่อช่องเนี่ยแหละมันก็เลย
ผมบอกให้ ผมไปดู
สุดท้ายแล้วก็เคยไม่เคยได้ใช้เลยนะการทีวีไม่เคยมีอันไหนได้ใช้เลย
ไม่ผมไปดูดวงให้พี่แล้วผมไปดูดวงให้พี่แล้ว
ส่วน เฮ้ย
พี่ควรเปลี่ยนไม่ชื่อกัม
ชื่ออะไรวะ
ผมบอกนายสมฉุยเกมเมอร์ทีวีนี่อันนี้ดี
เฮ้ย อันนี้คือดังเลย
จริง ใช่ดังแน่นอนเปี้ยงเลยอันนี้เปี้ยงเลยอะ
โอ้โหดังเป็นพลุแตกเลยว่างั้น
ใช่นายสมฉุย
เอาจริงๆจริงๆช่วงนั้นน่ะเออจริงๆเราก็ควรจะเปลี่ยนใหม่ว่ะตอนนั้นน่ะคือก่อนต้องเล่าไปก่อนไว้ว่าก่อนหน้านี้ใช่เปล่าก่อนที่พี่จะมา
เกมเมอร์ทีวี
stream อะ ก็นั่งเล่นเกมนั่งเกมเล่นเกมกับพี่เอสมาใช่เปล่า แล้วเสร็จแล้วอะ
ใช่
แล้วพี่เอสอะเขาก็ตั้งชื่อช่องเขา Rebirth TV ใช่เปล่า แล้วเสร็จแล้วอะเหมือนกับพอเขาบอกว่าเฮ้ยมึงลองไป stream ดิเชี่ยคราวเนี้ยเป็นการกดดันกูแล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยว่า เชี่ยกูจะตั้งชื่อช่องอะไรวะตอนนั้นก็มีหลายชื่อมากเลยชื่อแบบโอ้โฮแบบกันโดกันดั้มหรือว่าตอนนั้นดูการ์ตูนชื่ออะไรอยู่ก็จะเอาชื่อการ์ตูนมาตั้งแล้วตอนนั้นน่ะ
กันดั้ม
จริงตอนนั้นน่ะผมกำลังจะเอาชื่อการ์ตูนอะไรมาตั้งก็ไม่รู้แต่คิดไปคิดมา
ไอ้เหี้ย ถ้า เป็นกูไม่เกาะเพชรสีเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เหมือนมันรีบอะเหมือนมันรีบอะไอ้เชี่ยไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้วแม่งตั้งเลย สรุปเอาชื่อตัวเองตั้งด้วยนะ
ของพี่โนแล้วของพี่โนอ่ะอะมิโนใช่ปะของพี่โนอ่ะอะมิโนปะ
ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
AMN
AMND ก้อน
ไม่แต่ตอนแรกก็คืออะมิโนใช่ปะพี่ที่ผมมาไม่ผิดใช่ปะ
เออมันเป็นตัวย่อ
สมกึ่มทีวีโห
ตอนนี้กูเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรใหม่คนงงๆหมดอะว่าหายไปไหน
กูอยากจะตบด้วยหลังมือสมกึ่ม
เหี้ย
ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนอะไรใหม่เอาไหมผมดูดวงมาแล้ว
ทีวีแม่ง เฮ้ยแต่มันก็อาจจะได้นะดังแบบดังเปรี้ยงป้างมาอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมอะ
นายสัมมโน ครัว เกมเมอร์ทีวี
ชื่อ ทำไมชื่อช่องคุณเป็นแบบนี้อะครับ
นี่ชื่อไทยปังแน่นอนคนไทยเข้าถึงง่ายด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับแชทมันปั่นครับมันตั้งให้ฮะผมก็เลยเอามาใช้แล้วพอดีมันดังเกิดดังขึ้นมาผมจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นหรอกครับ
นายสัมมโนครัวแต่ครัวที่ต้องเว้นวรรคนะเว้นวรรคแล้วก็ครัวพี่
แม่งเฮ้ย
แล้วก็พี่สมชายก็นายสมฉุยเกมเมอร์ทีวีผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันผมจะเปลี่ยนบ้างนั่นแหละ
เหมาะแล้วที่มันเป็นอย่างเงี้ยเออเหมาะแล้วที่มันเป็นอย่างเงี้ยเหมาะแล้ว
มึงเป็นไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร มึงไม่มึงจะตั้งว่าอะไรจบมึงจะตั้งว่าอะไร
ผมจะตั้งแบบชื่อไทยๆเลย
ยังไงอะ
นายหมาหอนเกมเมอร์ทีวี ผมจะตั้งอ่ะตั้งผม stream ยันหมาหอนอ่ะหมาหอนอ่ะ ยันเช้าอ่ะหมาหอนผมก็ตั้งเลย
นายหมาหอน
หมาเหี้ยแล้วหอนตอนเช้าบ้าปะ
นายแมวร้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แบบเหมือนไก่ขันไงคนอื่นจะมองบุมหมาหอนเนี่ย
เออ
คนอื่นไก่ขันแต่ผมหมาหอนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้นี่มึงกะจะไปเป็นคู่แข่งกับพวก The Shock กับ The Ghost เลยใช่ปะ
ใช่
คือพอหลังจากนี้ก็คือเป็นรายการแบบ
แล้วถ้า
stream ท้าผีอย่างเงี้ยเหรอ
และ ถ้าวันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันยังไม่มีคนทำนะไอ้จุก
พี่สมผมพูดไงพี่โนพี่ฟังผมเลยนะคอนเซ็ปต์ผมอะถ้าผมอันนี้มีคนคิดไปแล้วแต่ผมว่าถ้าวันหนึ่งผมมีเงินอะผมจะทำรายการนี้ขึ้นมา
อ่ะ รายการอะไร
ผมจะเอาหมอปลากับนะไอเนี่ยกับน้าป่องอะมันทำรายการผีชื่อไอเนี่ยด้วยกันอะแล้วก็เป็นรายการปลากระป๋องอะ
<laughs> ปลากระป๋องเออชื่อคอนเซปต์ดีไอ้จุกมึงไม่น่าคิดออกจากสมองมึงได้เอาจริง
ใช่ รายการปลากระป๋องและ ใช่ รายการปลากระป๋องใช่เป็นหมอปลากับน้าป๋องร่วมทำงานกันรายการผี
ปลากระป๋องเนี่ย เชี่ยไอ้จุกอันนี้มันคือแบบ brilliant มากแบบ คือความคิดนี้ต้องมาจากอีลอน มัสก์เท่านั้นน่ะ
ใช่
เชี่ยมาจากไอ้จุกได้ไงวะ
ถ้าผมมีตังค์วันหนึ่งอะผมจะจ้างจริง
เชี่ยปลากระป๋อง
ไปผมไปก๊อปเขาไปอีกทีแต่ว่าเขาไม่ทำไงแต่ผมมันจะเป็นคนทำเอง
อ้าว เฮียนี่ แม่งเคลมเครดิตเขาเฉย
เขาไม่ทำอ่ะก็ความคิดใครมันถ้าเขาไม่ทำก็คือมันจะไม่เป็นเจ้าของใครใช่ปะล่ะ
อ่าใช่ใช่แต่ถ้ามึงทำคนแรก
ครับผม
ไม่แล้วมึงไปถามเขาหรือยังเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
ไม่ทะเลาะทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่ทะเลาะหรอก
เขาอาจจะทะเลาะกันก็ได้ไม่งั้นเขาคงทำปลากระป๋องมานานแล้วแหละ
ก็เขาจะไม่ทำหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดประตูไว้
อันนั้นคืออะไรคนเคาะเหรอกูคิดว่ามึงทำอะไรอยู่ ปลากระป๋องรายการปลากระป๋อง เออแต่ความคิดดีนะความคิดดีนะผมว่าความคิดดีนะถึงมันจะไปก๊อปเข้ามาเหอะผมก็ไม่รู้หรอกความคิดใครความคิดดีนี้คือผมชมคนที่คิดนะไม่ได้ชมมัน
ไม่มันดูดขนาดนั้นเลยเหรอพี่ คือไม่ผมตั้งไอ้นี่ไปเหรอ ไอ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรพี่ไออย่างไม้บูอะ
มันไปเคลมเข้ามาอีกทีนึง